เนี่ย เราจะให้สลามกันเฉพาะคนที่เรารู้จักใช่ไหม เราจะให้สลามกันเฉพาะคนที่เราสนิทใช่ไหม หรือ เราจะให้สลามกันเฉพาะเครือญาติฉันใช่ไหม เราจะให้สลามกันเฉพาะว่าคนนี้มันพวกฉันใช่ไหม แต่ว่าคนที่ไม่รู้จัก เราก็เมินเฉยนี่แหละเป็นสัญญาณของวันกิยามะห์ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เราไม่ให้สลามกันแล้ว เรายังนำสิ่งที่มันฝืน หรือมันตรงข้าม กับการให้สลาม การให้สลามคือการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ให้แก่พี่น้องของเรา ให้รับความดีสิริมงคล รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ให้รับความสุข ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงประทานให้ แต่เราเจอหน้ากันเนี่ย บางคนก็อาจจะกล่าวเหมือนกัน คือ อาจจะไม่เคียดแค้นอะไรนะครับ แต่กล่าวเพราะว่า ติดปาก หรือว่า เพราะสังคมเขากล่าวกันอย่างนี้แหละ ขอโทษนะเฮ้ยเป็นไงบ้างวะ ต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้อง ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นการให้สลามเนี่ย เราได้ทำซุนนะห์ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในฐานะเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ บางคนหนักยิ่งกว่านั้นนะครับ ยิ่งเฉพาะ คนที่เป็นวัยรุ่น แล้วก็ พยายามที่จะ เอาความเคยชินเนี่ยติดตัวไปจน วัยรุ่นเนี่ยหายไปแล้ว เหลือวัยรุ่งริ่งแล้ว ยังเจอหน้ากันแล้วก็ยังทักทายกันด้วยกับไม่ได้มีการขอความสันติจากอัลลอฮฺตะอาลาให้ประสบแก่กันเลย บางคนนะครับเป็นการสาปแช่งด้วย ขอโทษนะเจอหน้า ใช้สำนวนด่า เจอหน้าแจกของลับกันอย่างเงี้ยอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะเห็นว่าเกิดขึ้น ในกลุ่มมุสลิมของเรา ยิ่งกว่านั้นเนี่ยมันหนัก ก็คือว่า เจอหน้าเนี่ยเบือนหน้าหนีกันเนี่ย สลามไม่ให้แถมใจยังคิดว่า ขอให้แม่งประสบในสิ่งที่ไม่ดีเถอะ เพราะอะไรนะเพราะใจเรามีฮิกดะห์ไง ใจเรามีการอาฆาตแค้น ใจเรามีการอิจฉาริษยา ใจเรามีความ นึกในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามของคนอื่น ต่างๆเราเนี่ยเป็นโรคทางใจหมดเลย ถ้าใครทำความดีมากมายขนาดไหนก็ตามในภายนอกเนี่ย ถ้าโรคร้ายในใจนี้ไม่ขจัดไปเนี่ย ความดีภายนอกเนี่ย มันก็ไม่อาจจะเกิดประโยชน์เท่าที่ควร เราจะเห็นว่า อย่าว่าแต่มุสลิม ที่ร่วมโลกเลย มุสลิมที่เป็นพี่น้องคานตามกันมาเนี่ย ยังไม่ให้สลามกันยังมีเลย ไม่มองหน้ากันก็มี ทั้งที่รู้ว่าการตัดขาดเครือญาติเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาไม่รับการขอดุอา และอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้เขาได้ <coughs> ถูก ลงโทษ ในโลกดุนยานี่แหละ อย่าว่าแต่พี่น้องที่คลานตามกันมาเลย พี่น้องที่มีกะลิมอห์เดียวกันเนี่ย มีกิบลัตเดียวกันเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ลายะฮิลลุลิรอยุลิน อายะฮยุรอะคอฮุฟาวกะซะลาซิลยาลิน ยันตะกิยานิฟะยุริดุฮาซาวะยุริดุฮาซา วะค็อยรุมันลซียับดะอุบิสสลามเอากะมากอน ไม่อนุญาตให้กับมุสลิม จะขุ่นเคือง แค้นเคือง ทะเลาะวิวาทกับพี่น้องมุสลิมเกินกว่า3วัน ถ้ามันที่สุดแล้วเนี่ยแค่3วัน ถ้าเกินกว่า3วันถือว่ามีบาปแล้ว คนที่ดี จากคนที่ยังขุ่นข้องหมองใจซึ่งกันและกันเนี่ยคือคนที่เริ่มให้สลามก่อนเพราะงั้นนบีแนะนำไว้นะ ว่าถ้าเราอยากเป็นคนดี เราอย่าไป นึกในสิ่งที่ไม่ดีของพี่น้องคนอื่นและอย่าไปอาฆาตแค้นอย่าไปทะเลาะวิวาท ถ้าเกิดมันจำเป็นล่ะ3 วัน วิธีคืนดีง่ายเดียวแหละ ให้สลามเพราะงั้นการให้สลามเนี่ย แสดงถึง เราเนี่ยหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ โดยการขอดุอาต่อพระองค์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ประสบกับพี่น้องมุสลิมแล้วก็เป็นแนวทางการคืนดีระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์